สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับ มาพ้อกับบ่าวแมวชัยอีกเช่นเคยครับ ที่ช่องดอนโพธิ์เอฟซีChannel เลยครับ วันนี้พามากินบักม่วง บักม่วงแจ่วปลาร้าคือเก่าแหละครับ รอบดึกรอบดึก มีบักม่วงใหญ่ นี่บักม่วงโบราณนะครับ นี่ม่วงโบราณครับ แล้วมีวิธีการเฮ็ดแจ่ว แจ่วปลาร้าแจ่วปลาแดกมาให้เบิ่งนำครับ นี่บักม่วงน้ำดอกไม้นี่เคยกินแต่ตอนมันสุกนี่แซ่บบักคักเด้ครับ แต่ว่ามากินยามมันดิบๆลองเบิ่งกับแจ่วนี่ แซ่บแซ่บคักกว่าสุกอีกก็ได้เอา ผมลองเบิ่งแล้วครับอีหลี โอ้ พี่น้องเฮาคือหลายแท้วะ แก้คาวนะครับ โอ้ มันติดเนาะ แก้คาวจั่งใดวะ กินบักม่วงมันนี่แก้คาว มาครับ นี่ อันนี้ม่วงใหญ่ ม่วงโบราณครับ นี่ม่วงน้ำดอกไม้นี่ กรอบ เย็นๆ ต้องแช่เย็นครับ นี่ โอ้ ลองเบิ่งเด้อนี่ เฮิม สีเฮิมๆ เล็กน้อยนี่ เดี๋ยวสิเอาวิธีการเฮ็ดแจ่วปลาแดกให้เบิ่งพร้อมครับ นี่ กรอบพอดี แจ่วปลาแดกนี่ แฮ่งโดนแฮ่งแซ่บ แฮ่งอยู่หลายมื้อแฮ่งแซ่บครับ ลองเบิ่งบ่เชื่อ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 ทุ่มครับ อื้อหือ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาเบิ่งเด้อ เป็นกำลังใจกันแล้วกันครับ เราพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ FC แล้วกลับไปเยี่ยมไปเยียน ไปหาไปทักทายกันเรื่อยแล้วครับ แช่เย็นๆ นี่กรอบครับ อีกจักเบืองครับ อีกจักเบือง นะ จักเบืองเนาะ 3 ทุ่มครับ เพื่อพี่เพื่อน้อง อื้อหือ เอาละครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ